สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ สวัสดียามเช้า
สวัสดีจ้ะพี่น้อง บรรยากาศตื่นแต่เช้าอีกแล้วมื้อนี้ตื่นคู่มือเลยเนาะบอกเคนเนาะ ตื่นแต่ตีห้า ตื่นทุกวัน เหมือนเดิมจากมื้อนี้ เป็นวันที่สองของการเกี่ยวข้าวบ่แล้วเด้อจ้ะเมื่อวานนี้ แล้วแต่ข้าวก่ำแต่ข้าวก็ขอหกยังบ่แล้ว มื้อนี้ก็เลย ยังต้องจ้างโตแต่มื้อนี้ลดคนลงจ้า เพราะว่าก็ของหกมันไม่ได้หลายเนาะ ก็เลยมาอิดกับข้าว แต่เศร้าไว้ คนที่เพิ่นมาเกี่ยวข้าวนะเฮาเพิ่นจะได้กินข้าวเช้า ก่อนลงอิดเวียก มื้อนี้สาวติ๊กเซ็ต มกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้ะแต่เป็นแบบมกหม้อ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้ถุงที่เฮาเคยเอ็ดไว้หั่นแหละจ้ะ เพราะว่าหน้านี้หน่อไม้สด มันอยากหายากแน่กับบวกบ่มีเวลาไปหา ถ้าไปหาก็อาจสิพอได้กินเนาะบอกเคนเนาะ
พอได้ช่วงนี้ยังพอได้อยู่
มันยังบ่ถึงกับแรงแฮงมันยังออกอยู่จะแหนงมันนี่ หน่อไม้ หน่อไม้ซางไผ่ด้วยจ้ะ เอ็ดหน่อไม้ถุงไว้นี่ สามหน่อสี่หน่อ มามุกหม้อ สติ๊กก็เมื่อคืนนี้รับเป็นตายพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเข่าล่มถามว่าเจ็บเอวอยู่บอกมันก็นิดนึงจ้ะเพราะว่าเนาะเราต้องก้มบึดมือ มือนี่อีกหนึ่งวัน อ่ะให้สติ๊กซอยแบบนี้แล้วแล้วค่อยเอาไปล้างน้ำแล้วก็ต้มสักหนึ่งน้ำค่อยมา มกใส่หมูสามชั้นจ้า มกสุกเรียบร้อยแล้วจ้านี่หน้าตา ใส่หมูสับใส่หมูสามชั้น ใส่ลูกโดดใส่เห็ดเข็ม เครื่องแน่นๆน้ำใบยะนาง ปั่นเอาด้วยจากน้ำใบยะนาง นี่ ลูกโดดพอดีคำเลยนะบอกเคนอะ นะคะ ผักอีตูหรือใบแมงลัก เราปลูกเอง ใส่เยอะๆเลยจะได้หอมๆ เมนูนี้กินข้าวลืมอิ่มพี่น้องเอ้ย แซ่บ หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น เฮ็ดกับข้าวรอทีมงานมาเกี่ยวข้าว อ่ะเรียบร้อยแล้วจ้ะบัดนี้ก็รอทีมงานมากินแล้วก็พาพี่น้องลุยเกี่ยวข้าวเลย กินข้าวกินน้ำเลยพี่น้อง เกี่ยวข้าวต่อบัดนี้ เจ็บแอววะ
น้อย อย่างเล็กๆอยู่ดิ ข้าวยืนก็พอแห้งเจอข้าวลุก
เคาะเธอเดียวเลยโอเคสองจังหวะ
เออ
นั่นแหละกำ
เงินนิ้วขาด นี่กำเนี้ยทำบ่เป็น
นั่นแหละ เขาล้มพี่น้อง
กำได้หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้ก็ขอฮุกด้วยจ้ะ มีสอง สองให้นาติดกัน นอนถ่าไปละ อันนี้จิ๊บ โอ้สาวตก
นอนตัว
หกคนมือนี่ หาหกคนเมื่อวานนี้สิบ สิบกว่า วงงเขาด้วยบอกเพียงก็ขอหก งามงามฮะ เงินยัง อ๋อ เก็บเงิน เออเออเออ เออเออกระเจ้าสีเอสอันนั้นพ่อฮักไม่ฮักเลี้ยง เลี้ยงบ้านเลี้ยงพ่อฮักเหรอเนาะ อืม เป็นคนเริ่มว่าลายปูสาดไข่แน่ลายนี่ค่ะ มันไปทางเดียวจ้ะนี่ ไปทำพันล่มบุกคือทาง ซ้ายขวาหน้าหลัง มั่วตัวไปเลย
แบบพันแห่งยากเก็บเป็นนำ
แบบมันหายาก นี่
ข้าวนำเป็นอยู่ยกเว้นนี่
ตากล้องช่องสาวตอกอีสานบ้านนาเด้อเนี่ยเด้อเกี่ยวเข่าเป็นอยู่เด้อ อันนี้ ก็เอารถบ่เนาะจิ๊บเนาะยากหยังทำภาษาเกี่ยวเข่าเนาะจิ๊บเนาะ อย่าเกี่ยวนิ้วเจ้าของพอ <laughs> หัวฮืออย่าง ว่าบ่เก่งเด้อตากล้องช่องนี้ได้แต่ฮือฮือกับจ้าค่ะแหละ ว่าเป็นอยู่ของว่าบ่เก่ง เอ๊ะหยังฮะ เอ็นใหม่ดู <laughs> เด้งหน้าเด้งหลังเด้อมือแรงเปลี่ยนกันเหยียบแอวเนาะ ตายคาตีนบ่ล่ะเออรับคาบ่แม่นตายเออว่าพิษ เออ <laughs> มันแตกหรือยังยังแล้วบอก ใกล้เลยเด้ฮะเนาะ ไอ้ บ้านจะเอื้อนบักกะเต้หรือ อย่างก็มาฆ่าเนาะ
มะพร้าว
มันสิหล่นเต็มทุ่งนาเลย ผู้เฒ่าบ้านสติ๊กเพิ่นเอาไปกับหมากพี่น้อง
เกี่ยวข้าวเลย
เอาไป เผาไฟเอาไปขั่วแล้วเอามาซับให้ละเอียดแบบนี้กินกับหมากเพิ่นว่ารสชาติของการเคี่ยวหมากมันสิออกมันมันแซ่บ เออแม่นควมอยู่ดอก คล้ายๆกินเม็ดมะขามมาเลยเนาะ
ที่การเขาเก็บให้เขา
แม่น
ว่าไง
ปีนี้มาเอาเด้อผู้ดกขนาดผู้ ดำปื้อเต็มต้นเลย เออหว่างช่วงนึงหันแมง
ไม่
แมงคาม
ไม่ขาม
เต็มต้นนี่ ว่าเห็นเห็นแม่แล้วมีแต่แมงคามเลยเป็นเจ้าอยู่เต็มต้นเลย เมื่อเลี้ยงก็ปล่อยมันตัวเบิดอ้อยเลยไม่แน่จิ๊บ <laughs> เจเจก็เลี้ยงเบิดอ้อยเป็นสุม
ไม่ค่อย ถ้าสงวนนะ
เมื่อเลี้ยงแล้วก็ปล่อยเลยจะเลี้ยงอย่างเนาะ นี่อ่ะแต่ติ๊กก็จะไปเกี่ยวกับบัดนี้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอ่ะ ปาดเข่า ปาดเข้าตากจากสองเด็ดแล้วก็มัดแบบนี้จ้ะ นี่ติดน้ำ เกี่ยวเข่าใต้ต้นข้ออีกสองให้ คุยกันน่ะจะแล้วมือนี่ ถ้าเขายืนหันแล้วเที่ยงกันแล้วเขาล่มเนี่ยมันก็ซ่าเนี่ยพี่น้องเมื่อวานเนี่ยก็หนาสิบกว่าคนยังได้นาบุกี่ให้นึก เพราะว่าเขาล่มมันเอ็ดยะ เกี่ยวก็เกี่ยวยากถ้ามันล่มเลยแต่มันก็ห้ามธรรมชาติบ่ได้เนาะ ลมมาอีหยังมามันก็ต้องล่ม พี่น้องก็สิถามเออสติ๊กลืมตอบคำถามพี่น้องเมื่อวานนี้ว่า คือบ่ใส่รถเกี่ยว นาสติ๊กเป็นนาหินจ้ะพี่น้องจ๋าใส่รถเกี่ยวนี่คือแบบว่า กินหินมากกว่ากินข้าว
เอาไปขาย ขายได้อยู่เออเอาไปกินแซ่บแต่ต้องคนเกี่ยว
แม่นกับพี่น้องก็อยากซื้อน้ำเด้เข่าก็ได้เข่ากำก็ได้
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละเอามันกินแซ่บแต่ต้องเอารถ
เอามันกินแซ่บ
ต้องเอาคนเกี่ยว
แม่น แต่ค่อยบ่ได้บ่ได้ ฟาดเองหรือตีเองเราจะใส่รถปั่นเอารอบนี้
มีรถ มีรถมานวดอยู่
แม่นแต่ว่าเขาบ่ได้ใส่รถเกี่ยว รถเกี่ยวในนาหินมันจะเอาหินเข้าไปนำ
มันล่มน้ำ มันล่มหลาย
ล่มเพิ่นก็เกี่ยวบ่เคน
มันล่ม
ไร่ละพันถ้าเข่าล่มนี่ค่ะ
มีหิน
ถ้าเข่าบ่ล่มบ้านสติ๊กไร่ละเจ็ดร้อยแปดร้อยเด้อจ้ะถ้าเข่าล่มนี่ไร่ละพัน แพงได้เนาะบ้านเฮาเนาะรถเกี่ยวทางบ้านโคลงโคราชบ้านแม่ทงอยู่บ่ได้แพงแบบนี้เนาะไร่ละสี่ห้าร้อยนึงเพิ่นว่า
อุดรถเกี่ยวครับ
ในภาคกลางก็ไร่ละสี่ห้าร้อยนึงเพิ่นว่า บ้านสติ๊กเจ็ดแปดร้อยถึงพันเพิ่นเด้อรถเกี่ยวแพงคัก เอาลุยลุยลุยสติ๊กกันหนากูไปเกี่ยวเข่ากับบัดนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้เฮาสิแล้วบ่แล้วเที่ยงนี่กินอะไรยังขึ้นเมนูก่อนเดี๋ยวค่อยลงมติว่ากินอะไรก็ดี ตอนนี้เอ็ดเวียดซะก่อนเพิ่งลงหาขึ้นหาเมนูเที่ยงละ
เกี่ยว
พี่น้อง
หญ้าไผ่เนี่ย
เกี่ยวให้นี่แล้วให้นี่ ไปต่อพี่แล้วพักเที่ยงบัดนี้ เที่ยงนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวกัน <laughs> เดี๋ยวกำลังปรุงก๋วยเตี๋ยวอยู่ค่ะ
ขอพริกเผาหน่อยค่ะ
จ้า
เห็นดิ
กินก๋วยเตี๋ยวจ้า
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเที่ยงนี้
ของเราหอมด้วย
กับข้าวกะ
เมนูก๋วยเตี๋ยวยามมื้อเที่ยง
แต่หักข้าวเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวก่อนถ้าบ่อิ่มค่อยต่อข้าว <laughs> เป็นไงไหนมาวุ่นไหนพริกเผาได้เออ ให้ได้เออ
ไม่เป็นไร
พริกเผาเผาพักเป็นถาดเลยจ้ะ
ว้าวุ่นและลมพัดพริกเขาตา
โอ้ยระวังตาเด้อ
ตาเด้อ
อุ้ยลมเย็นขนาดพักเที่ยง
อ่างเอาเกียงกับเป็นที่เก็บขยะเนาะยัดลงยัดลงประตู
เออ อืม
นะ
กินก๋วยเตี๋ยวกับพี่น้องเอ้ยแบบนี้กินก๋วยเตี๋ยวก็ไปต่อ
นี่แหละ
พักเป็นตาแซ่บเนาะพักก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ภาคเที่ยง
ยับเออเพิ่นว่าใส่เฮาได้ประตูเลย
ผลไม้น้ำเออยับมามาต้อมรวมกันแบบนี้ค่ะ
มาต้มมาต้มมาต้มเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเอ็ด
ปรุง
กองเปา
ก่อน
ไผ่ปรุงมันแล้วมามาจุ่มกันเพราะว่าเขาต้องกินผัก ก็แต่มาบอกเพชรดิบเลยติ
แซ่บแซ่บ
เออเออแต่ว่าเขาลืมเอากะปิลงมานำ
เอาชุดนี้ของไผ่นี่สองชุดเนี่ยเอา
ลมหนาววอยๆเออ
หรือว่าจะให้เฮาเบิ้ลบอกเฮาจัดได้
เอาไว้เบิ้ล
ไปเบิ้ลได้ก็
เออ
เอาไว้เบิ้ล
หลายเติบแล้ววะ
เฮาจัดได้เฮาจัดได้
เออ
มีแต่พิเศษทั้งนั้นเฮ้ยเนาะ
เออเจ็บพิเศษ
อืม คะแนนมันหมดนะรุ่นนี้ก็ได้
เออ ไปปรุง
ไปบ่หมดปั๊บเด้อหมูกระทะ
กินเป็น โอ้ย
<laughs> ปานหมูกระทะเลยมันบอก
หมูกระทะไปบ่หมดปั๊บ
เอา
เออ
ส่วนจับมาพักค่ะ พยายตุนจับพักผ่านมา
มาพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวกับแบบนี้
บ่มันคนละโคก
กินมาม่าสติ๊กเป็นเล็กพิเศษสี่สิบนี่บ้าน
โคกในบ้านบ้านคอยโคกโคกมันจะ
ปักหลายนึง อุ้ยไผ่ฮั่นเลยเนาะเข่าค่อยว่ากันเนาะ
ค่ะเดี๋ยว
ใจเย็น
เออ
เอาก๋วยเตี๋ยวลงก่อน
เอาไหมพริกเอาไหม
ตื่นตื่นได้เวลาไปเกี่ยวข้าวแล้ว มางีบอยู่ข้างบนพากันส่วนที่เหลือพากันกินข้าวเลยกันนั่งคุยกันเหยียดเอวอยู่เถียงนา โอเคมานอน งีบข้างบนเจ็บเอวปะ
ที่แมวครับ
เออ
ไปไปลุยต่อ
บ่ายแล้วก็ไปลุยต่อเนาะ
ครับเอาให้เสร็จวันนี้ เอาให้เสร็จ
เอาเห็นแล้วให้มัน
อืมเรายังเหลือให้เดียวละ
จบจบ
จะได้สบาย
โล่งปลอดโปร่งเข้าใจความรู้สึกคนเอ็ดนาบอกแบบนี้เอ็ดมันแล้วๆแหละคือให้มันแล้วๆนะเพราะซ้ำมันก็ค่าในใจนายังบ่แล้วบ่แล้วหมู่แล้วบ่แล้วเจ้าของยังบ่แล้วแบบนี้นะ
จะได้โล่ง อืม
เดี๋ยวสิต้มน้ำกาแฟไปเสิร์ฟข้างล่างแล้วก็ลงเกี่ยวเข่าจ้ะ
อืมนี่ นี่
ลาพี่น้องก่อนเนาะ
ครับเอาครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเดี๋ยวพาแล้วค่าแล้วค่อยพาพี่น้องรออีกเนาะช่วงนี้ก็สียุ่งๆเดี๋ยวหน้าอยู่ครับ
จ้า สิได้เห็นกันแค่มือละคลิปเนาะ
ครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า